สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ครับแอดมินเนือย มาทำงานแล้วนะทุกคน วันนี้มาดูแอดมินเนยจะเจอเสือหรือเจอหมาหรือเจอแมว นี่ครับ วันนี้เขาก็มานั่ง วันนี้จะทำอะไรครับแอดมินเนย เนย เนย นี่จ้องดูนะครับ นี่คือการใช้สมาธิ นี่ แต่กระเป๋านี้นะครับ ไม่ไม่ว่างเปล่าก่อนเนอะ เปล่านักไหมนักไหม เอาไม่หนักนะครับทุกคน ในในที่มีอะไรมั้งเปิดเปล่าเลยดิ นี่ เปิดเลยที่มีอะไรมั้ง นี่ เรามาดูกันนะครับทุกคนที่เขาแบกอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าถ้าเป็นตอนเรียนเนี่ยคงคงอย่าเป็น ไอ้นี่นะครับนี่หรือมาดูนะทุกคนโอ้มีไอ้นี่ด้วยนะครับโน้ตหนึ่งเออซัมซุงโน้ตหนึ่งทุกคน นี่มีพัดลม นี่ นี่มีพัดลมแยกไว้มีสายชาร์จทุกคน นี่ สายชาร์จ Type C ด้วยทุกคน นี่เอามาดูครับมาดู นี่อันนี้รถนะครับรถเอาไว้ขับ นี่ฟอร์รารี่ นี่ทุกคนฟอร์รารี่ แล้วก็มีแบตเตอรี่นาฬิกา เออเอามีสายชาร์จอีกทุกคน นี่ดู โอ้มันของมันจะเยอะกระเป๋าโดเรมอนนะทุกคน นี่ มีอะไรอีกทุกคน มีสกอตเทป หัวชาร์จ โอ้มีกรรไกรกันนะทุกคนนี่ โอ้ บัตร เอ ที เอ็ม ก็มีนะบัตร เอ ที เอ็ม มีด้วยนะทุกคน นี่เรามาดูกันนะครับนี่ แอดมินเนยกระเป๋าวิเศษมีไขควง นี่ มี อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรนี่ หัวชาร์จหรือเปล่าสีชาร์จจะไหมนี่ สีชาร์จจะไหม อ๋อนี่แล้วมีอะไรอีกดูนะทุกคน นี่ มีอันนี้นะครับที่ที่หาดูว่ามีอันนู่นหรือเปล่าไอ้นี่ไอ้นี่ของผมที่นะครับดีดีนี่ เออนี่มีบอร์ดโทรศัพท์ อืม โอ้ มีไฟฉายด้วยทุกคน โอ้นี่ดูอาจารย์เหนื่อย วันนี้ซ้อมตรวจรับตรวจได้วันนี้ มีอะไรอีกครับทุกคน โอ้มีแบตเตอรี่ โนเกีย บี แอล ซี แอล บี พี ซี แอล โอ้ มีอีกเยอะนะทุกคนนู่นในกระเป๋านู่น เอาแล้วทุกคนวันนี้ นี่ โอ้โห ทุกคน นี่นี่แอดมินส่วนตัวผมนะครับมีครบหมดนะนี่อะไรวะเนี่ย นี่ไฟฉายไฟฉาย แอล อี ดี นี่ โดยมากก็จะเป็นหัวชาร์จนะทุกคน เอาลืมมาดูนะครับลืมมาดู นี่แอดมินประจำตัวผมเลยนะทุกคน ใครจะมาเจอผมนี่ต้องผ่านด่านคนนี้ก่อนนะตกตองไม้เนี่ยวะมันเออ นี่ไม่ต้องกลัวครับเวลาจะกินน้ำโค้กมีที่เปิด นี่ ฐานชาร์จ นี่ อะไรแล้วนะอะไรนี่ นี่อะไรวะ โอ้ไฟแจ็คทุกคนแต่ไม่มีแล้วได้เราไฟแจ็คมันอยู่ไหน ไม่มีแล้ว ฮะ อ๋อ นี่ทุกคน โอ้ผ่านไปสี่นาทียังรื้อมาไม่หมดนะทุกคน เผลอๆมีงูทั้งตัวด้วยทุกคน นี่หัวปลั๊กชาร์จ นี่ มีงูทั้งตัวไหมเดี๋ยวดิทุกคน สำหรับผมเนี่ยเขาไม่มีพิษมีภัยนะครับทุกคนครับมาแล้ว มาแล้วใส่ล็อก นี่แกล้งอาจารย์เนื้อให้ใส่กลับไปต่อทุกคน เออ โอ้ที่จริงมีอีกเยอะนะครับแต่ก็ไม่ให้ดูเนาะ นี่ทุกคนใส่กลับแล้ว วันนี้อีทำไม่ได้วันนี้อีซ้อมไม่ได้ อ่าเนี่ย วันนี้อีซ้อมไม่ได้ เดี๋ยวจะทำไม่ได้ตัวนะเออเอาเก็บก่อน นี่ ที่จริงนะครับเขาจะมีลูกพี่อยู่คนหนึ่งเนาะชื่อจอม นะครับชื่อจอม นะครับแต่แต่ตอนนี้จอมไปรับเหมาก่อสร้างแล้วนะครับก็เลยห่างๆกันนิดหน่อยนะครับแต่ด้วยความรักความผูกพันแอดมินเนยกับ กับเฮียจอมนี่ถือว่ารักกันปานจะกลมกลืนเลยทุกคนเรามาดูนะครับว่าเขาเก็บกันยังไง ไม่ดราม่านะทุกคนนะไม่ดราม่านะครับ นี่ คือเขาเป็นคนใฝ่รู้นะทุกคน เขาเป็นคนใฝ่รู้มากๆครับเขาจะเก็บหมดนะครับนี่ นี่เขาจะแยกเลยเห็นไหมครับ อ่าถ้าผมไม่ไม่รื้อเนี่ยเขาไม่แยกหรอกครับ อืมสายไฟ รถเอาไว้ขับทุกคนรถ อ่าเอาไว้ขับเฟอร์รารี่ อ่าแล้วอะไรอีกอ่านี่นี่เขาแยกเห็นไหมเขาแยก เออนี่ เหมือนจะกระเป๋านี้ไม่พอเนาะเดี๋ยวไอ้กระเป๋าอีกสักกระเป๋านึงเอาใหญ่กว่านี้เลยทุกคน ใบจากยาเส้นทุกคน ใบจากยาเส้น อะไรอีก อ่าไขควง เมนบอร์ดอ่า ทีนี้อ่าใส่เข้าไป ใส่เข้าไปทุกคนใส่เข้าไป เอาเข้าไป อืมเอา มันนะครับ นี่พัดลมอากาศร้อนๆนี่ก็เอาพัดลมมาต่อได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าแบตเตอรี่เขามีเรียบร้อยแล้วนะเขาเอาพัดลมของ ของอะไรนะไอ้โน้ตบุ๊ก นี่นะครับ นี่เขาเก็บหมดนะครับเขาเก็บหมดไม่เหลือนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอดมินเนยจะทำอะไรหลังจากนี้ โคตรสุดอ่ะทุกคน นี่อ่าใส่เข้าไป จะเต็มแล้วนะกระเป๋ายังไม่ใส่นะทุกคนไม่ใส่นะ อ่าเอาใส่อันนั้นก่อนทุกคน อ่าอ่าอ่าเอาแบตเตอรี่ อ่าอ่าไม่รู้อะไรอะทีนี้อ่าอ่าเอาเอา อ่าเอาเข้าไป ไอ้นู่นอ่ะ อ่านี่ลืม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 ทุกคนเอาเดี๋ยวเก็บเก็บกระเป๋ามาใส่ใหม่ทุกคน อ่าลืมลืมลืม อ่าใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่าใส่เข้าไปนี่คือชีวิตประจำวันของเขาเลยครับอีกหนึ่งมุมนะครับเป็นมุมที่น่ารักนะครับอยู่กับผมทุกวันครับ เขาอยู่กับผมทุกวันเลยครับ อ่าเขย่าดูเขย่าดูว่ามีงูหรือเปล่าทุกคน <laughs> อ่าเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่าอ่ามีอะไรอีกเอาเอา เอาเอาเอา เอาใส่เข้าไป อ่าพัดลมนี้ จะใส่หรือไม่ใส่ดีนะ อ่าอ่าอะไรอีกอ่านี่เตรียมตัวจะซ่อมแล้วทุกคน อ่าตึงสีต่ำได้ต่อวันนี้อีซ่อมไม่ได้ อ่าดูก่อนนะครับดู อ่าเก็บนะครับเก็บเก็บสายไฟเส้นหนึ่งก็ไม่ปล่อยไว้นะทุกคนสองเส้นนะทุกคนสองเส้นตกอยู่เออใช้แหนบหยิบนะทุกคนใช้มือหยิบไม่ได้นะ ต้องใช้แหนบหยิบนะเออ เอาดิ อ่าแล้วทีนี้จะทำอะไรทุกคน อันดับแรกก็นั่งดูก่อนสักชั่วโมง อ่าเรามาดูกันนะครับ อ่า ดูนะครับว่ามันมีงูหรือว่ามีแมวอยู่หรือเปล่า นะครับจิ้มจิ้มเดี๋ยวแบตทุกคอยเลยนะ นี่ทุกคนอ่าเขาจะทำอะไรทุกคน อ่าเรามาดูกัน คือเขาจะนั่งแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับนี่ นี่ทุกคน อย่าเบื่อกันนะครับทุกคนครับเราก็มีคลิปหลายๆคลิปหลายๆมุมมองให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับชม นะครับ นี่ก็เป็นแอดมินเนือย นะครับแอดมินคนนี้ อยู่ข้างตัวผมตลอดทุกคน นี่แล้วเขาก็จะทำแบบนี้ทุกวันครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเลยครับจะมาเอาอะไรมาสักอย่างเลยครับแล้วก็จะนั่งพินิจ พิเคราะห์ว่ามีแมวอยู่หรือเปล่า มีเสือหรือว่ามีไก่อยู่สักตัวอะไรปะเนี่ย นะครับทุกคนครับไปเจอความน่ารักกันใหม่นะคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ